อยากให้แนะนำตัวเองหน่อยครับว่าทำร้านอะไรอยู่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจำนะครับทำร้านเลลาวอยู่ที่ซอยอารีแล้วก็ที่ไอคอนสยามครับเป็นร้านอาหารไทยไทยอีสานครับ
แล้วทีนี้ตั้งแต่โควิดระลอกแรกเนี่ยพี่ได้รับผลกระทบขนาดไหนอะครับ
ถ้าเอาเราลอกแรกเมื่อปีที่แล้วเลยนะครับผมกระทบก็คือยอดเนี่ยตกไปประมาณราวๆเกือบเกือบ80พอเข้าช่วงล็อกดาวน์เมื่อปีที่แล้วปุ๊บก็หายไป90เลยครับ
แล้วเรามีการปรับตัวยังไงให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าคนไทยบ้างอะครับ
ครับ ถ้าในแง่ของ Product อะนะครับผมก็เริ่มออกเมนูที่เป็นอาหารจานเดียวมากขึ้นเนื่องจากช่วงแรกๆที่หลังจากปลดล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยพฤติกรรมของกลุ่มลูกค้าคนไทยนะเขาเปลี่ยนไปเขาจะไม่ค่อยทานอาหารที่เป็นกับข้าวหรือว่าแชร์กันมากเท่าไหร่ก็จะมาเน้นที่อาหารจานเดียวใช่ไหมครับเราก็ออกเมนูอาหารจานเดียวเยอะขึ้นแล้วก็พยายามเอาเมนูที่มีอยู่แล้วนะครับมาจัดเป็น portion ที่เล็กลงแล้วออกเป็นเซตให้ลูกค้าเป็นหนึ่งสำรับอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอทำออกไป feedback เป็นยังไงบ้างอะครับ
feedback ดีครับก็คือลูกค้าให้การตอบรับดีมากทั้งเวลามาทานที่ร้านเองก็สั่งกันคนละชุดมีอาหารสัก3-4อย่างกับข้าวหนึ่งที่อะไรอย่างเงี้ยครับผมทานเป็นกับเป็นสำรับไปส่วนDelivery เนี่ยครับก็โตขึ้นพอเราจัดเป็นเซตอย่างนี้ออกมาครับ
แล้วตั้งแต่ระลอกแรกจนมาถึงระลอกสองเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะครับ
ถ้าก่อนระลอก3มาเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีเนี่ยเราเห็นสัญญาณที่ดีในแง่ของจำนวนhead count ยอดลูกค้าที่เดิน walk in เข้ามาในร้านเองแล้วก็ตัวเลขที่เราเห็นอยู่ว่ามันก็เริ่มกราฟมันเริ่มเชิดหัวขึ้นพอมาเนี่ยครับพอมามีระลอก3ปั๊บก็ตกทันทีเลยครับ
ถ้าให้บอกอะไรถึงภาครัฐหรืออยากให้ภาครัฐช่วยเหลืออะไรจะบอกอะไร
ในมุมของผู้ประกอบการเองเนี่ยอย่างเราเนี่ยทำร้านอาหารเนี่ยร้านหยุดปั๊บขายได้แค่ delivery อย่างเดียวมันไม่ได้กระทบแค่รายได้ของเรามันกระทบไปถึงรายได้ของพนักงานด้วยเรามีพนักงานกัน 60-70 คนอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าอีก 60-70 ครอบครัวที่รายได้เขาจะลดลงไปเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าภาครัฐสามารถมีมาตรการช่วยเหลืออาจจะไม่ต้องเต็ม 100% หรืออาจจะแค่สัก 50% เพื่อให้พวกเราเนี่ยพอที่จะพออยู่ได้ในทั้งในแง่ของพนักงานเองในแง่ของสถานประกอบการเองที่เราเองเราก็ยังต้องมีค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost อยู่ไม่ว่าจะค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าเงินเดือนเด็กเอาจริงๆเราก็ยังต้องจ่ายอยู่ในขณะที่รายได้เราหายไปเลยสักประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นคือถ้าภาครัฐสามารถบอกได้ชัดเจนว่าจากเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่แล้วจะมีมาตรการช่วยเหลือหรือว่าเยียวยาได้เท่าไหร่เนี่ยครับมันจะทำให้เราสามารถวางแผนได้ว่าเอ้ยใน step ต่อไปเนี่ยโอเคเรามีการช่วยเหลือจากรัฐเท่านี้สิ่งที่เราจะต้อง support ตัวเราแล้วก็พนักงานของเราจะต้องมีอีกเรื่องที่เราจะต้องไปบริหารจัดการกันเองต่อได้บ้างเพราะตอนนี้มันคาดเดาอะไรไม่ได้เลยมันนั่นหมายความว่าต้องทำเองหมดทุกอย่างไปเลยอะครับ
แล้วถ้าเกิดให้กำลังใจผู้ประกอบการที่กำลังเหนื่อยกำลังท้ออยู่ตอนนี้ครับอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
กำลังใจที่อยากจะบอกพี่ๆกับน้องๆในวงการก็คืออดทนแล้วก็สู้ไปด้วยกันแล้วผมมองว่าเมื่อไหร่ นะครับถ้าทุกท่านสามารถบริหารจัดการได้จนสามารถผ่านในช่วงนี้ไปได้เมื่อไหร่ที่ฟ้ามันเปิดเนี่ยผมเชื่อว่าธุรกิจอาหารอย่างพวกเราเนี่ยน่าจะเป็นธุรกิจกลุ่มแรกๆที่จะกลับมาได้เร็วที่สุดครับผม
สุดท้ายให้โอกาสขายของ
ตอนนี้เรามีถ้าเป็นเมนู signature ของเราก็จะเป็นหมึกไข่เลลาวที่มีมาตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้เราออกโปรโมชั่นก็คือสั่งเลแถมลาวก็คือถ้าลูกค้าสั่งถึงยอดขั้นต่ำใน550 บาทเนี่ยเราแถมส้มตำ1อย่าง750 บาทเราแถมลาบ1อย่างนะครับแล้วก็ถ้า950 บาทนะเราแถมฟรีซุปที่เป็นต้มแซ่บแกงอ่อมเนี่ย1อย่างอันนี้ลูกค้าเลือกได้เลยครับผมหรือว่าถ้ายอดไม่ถึง550สั่งแค่500 บาทเราก็ลดให้ละ50 บาทช่องทางสามารถสั่งได้ทุกช่องทางเลยครับ Line Man Gojek หรือว่า Robinhood นะครับแล้วก็ที่ Line แอดของร้านก็คือ @ แล้วก็ Lay Lao LAYLAO ครับจะมีน้องแอดมินคอยตอบตลอดครับผม